เราแบบว่าเยอะ
กินข้าวแซ่บบ่
แซ่บอยู่มันขึ้นมาอะไร
ฮะ
แซ่บอยู่มันขึ้นมาอะไร
แซ่บอยู่แต่กินบ่ได้หลาย
อืม แซ่บอยู่ขึ้นมา อืม น้องอ้วนของคนนี้ ขั้นหัวมัน เก้าหัว โอ้เปื่อยหมด ขั้นนี้ก็หันหมุน ผู้อาบน้ำเด้อ
หืม
ผู้อาบน้ำเด้อ
อาบมื้อหึง
ที่เช้าคือเช้านะอาบน้ำก่อน
เด้ หนาวบ่
บ่ไม่หนาว อาบน้ำ
กูอาบน้ำแล้วเด้อมื้อเช้านี่บ่หนาวนะ
บ่หนาวล้างหน้าอาบน้ำก่อน
ปานนั้นว่าหนาว
เออ
ปานนั้นว่ามื้อคืนกูหนาว
คือมันขึ้นหนาว ห่มผ้าก็บ่อุ่น โอ้ว่าบัดมื้อเช้าไปล้างหน้าโอ๊ยอาบน้ำก่อนก็บ่คือจังซี่ก่อน
นี่ เขาบ่ได้ให้ใส่ข้างเด้นี่
จังหวะ
ยามย่างไปทางใดทางใด
เอ
ปิดอยู่มัน
ปิดปากไว้
อย่างไปร้านค้าก็บ่ปิดปิดแน่แหม
ปิดอยู่ ปิดอยู่ปิดอยู่ ดันยังมาว่า
ทีหลังอย่าจอบลอยไปมาฮอดนี่แล้วเอิ้นก่อน
ว่าสิเนี่ยหาคนบ่เห็น เขาก็ไปทางไหน
ไปไสก็อยู่นี่ตั่ว
บ่เห็นกูตั้งเขามาก็บ่เห็น
มาลักไปจั่งใด
โอ้ยเขาบ่ไปไสดอก
พวกนี้ไป
เออ
เขาบ่เคยไปไสเขาอยู่แต่นี่แหละ
ก็นั่น
บ่ขึ้นมาเอิ้นเราก่อนเว้ย
เพราะว่า ไม่ใช่ออกมาบ่ว่าไปเลยย่างไป
ออกแต่ดึกดึกตื่นออกไปแต่ดึก
เราแฮ่งตื่นแต่เช้าตั่วมื้อเช้านี่ตื่นแต่ตีสี่
ลืม
ตีสามกว่าตื่นเข้าห้องน้ำแล้วก็มานอน
ลืมเลย
นอนเล่นจนแจ้งตีห้าครึ่งได้ลุก ลุกไปอาบน้ำว่าสิลุกออกแต่ตีห้าพู้นล่ะเลยบ่ลุก ได้นอนฮอดตีห้าครึ่ง ออกไป แผนก็ไปเฮ็ดงาน
เป็นไปงานเท่าไหร่ลูกน้องค่ะ
มาลุกแล้ว
ไม่ใช่ลูกให้นอนนอน เมื่อแล้วก็มา
มื้อนี้หลงลืมกว่ามื้อวานอีก
มื้อนี้ลงกว่าเมื่อวานนี้ ลงแห้ง
มื้อวานยังบ่หลงเด้บ่หลงปานใดมื้อก่อนแฮ่งบ่หลงเลย
เบิ่งเบิ่งที่ละเก็บผู้
เก็บผักกะโนใบเหลืองๆมันสิหูเขียวแซ่บ
เขาแขกคือไปเรื่องแขกตรงที่บอก คือน้ำนมคนไปกิน นี่คือนอนผู้เห็น มีแต่น้ำมันต่างหาก ก็คือหันนี่ คือน้องก็เพื่อนก็มาซื้อทุเรียน ว่าที่ไปซื้อหมดว่ามันจะว่าเรื่อง เรื่องนี้เขาจะเศร้าไว้เป็นว่า ก่อนเขาอยู่นั้นมันก็น้ำมันอยู่
เอออันลมมันถูกมันก็เลยอันแห้ง
อืม อืมมัน เที่ยว ก็มี เอาตัวนั้น
หมากมื้อวานนี่ซื้อมา 20 บาท เอามาเด็ดขวนอยู่นี่
บ่ทันได้เคี้ยว
บัดนี้ก็ถือกลับบ้าน
นี่บ่ทันได้เคี้ยว
แล้วมื้อนี้ก็ไปซื้ออีก
ยังวะ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ซื้ออีก
มันลงมาหากินมึงหมากอยู่
มื้อหลังน่ะถือเงินมื้อละ 50 บาทพอ
โอ้ย หากินมึงประมาณนั้นดอก ที่ชั่วที่ชาติชั่วจังบ่ตายซะเนาะ ตายก็ซ่างมันแหละ ยังว่าเด้ ปิดประตูอย่างนี้แล้ว
ปิดประตูไว้นำอย่างดี
นี่ว่าดีแล้วประตูเนาะ ดีกว่าบ่ได้ ดีกว่า